เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้แบตมันหมด โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ของฟานพรุ่งนี้เป็นเรื่องประมาณนะ เดี๋ยวพี่กาเขาไปส่งอาจีอยู่มั้ง เดี๋ยวก็มาแล้ว ของฟานมัน ของวันนี้ฟานได้เต็มนะคะ ของพรุ่งนี้ของฟาน เป็น workplace ก็คือที่ทำงานนะคะ มันมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบมันมีอยู่สิบหน้าค่ะ เดี๋ยวจะให้นาจี๊ดแบ่งให้ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะนาจี๊ดมันมีอยู่สิบหน้าพรุ่งนี้ให้แบ่งเท่าไหร่สองสองได้ไหม เท่าไหร่สามสามเก้าสามสามสี่อ๋อโอเคได้ ดี ของฟานพรุ่งนี้เป็นสามสามนะคะ ก็คือแบบแบ่งสามครั้งก็สามสามสี่ก็คือแบบ ครั้งหนึ่งสามครั้ง อีกครั้งหนึ่งก็สามครั้ง อีกครั้งหนึ่งก็สี่ครั้งนะคะสี่ครั้งนะคะ โอเค ของพรุ่งนี้ฟานก็ยากนะ คือที่ทำงานนี่ หน้านี้ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย